สวัสดีครับ วันนี้ผมเอากีตาร์ของ Fonzo นะครับรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมาก เพราะเป็นรุ่นเริ่มต้นของ All Solid นะครับ แต่มีความพิเศษตรงที่เป็นทรง Dreadnought นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวคร่าวๆ เพราะว่ากีตาร์เพิ่งถึงวันนี้ ลองมาดูสเปคของตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น V31S V31 ก็คือเป็น All Solid เริ่มต้น ไม้หน้าตัวนี้นะครับเป็นไม้ spruce แล้วก็ส่วน Back and Side เป็น Solid Mahogany ส่วนตรงคอเนี่ยจะเป็นคอแบบเคลือบด้านความพิเศษของรุ่น 31 จะเห็นว่าลูกบิดเป็น Open Gear สีทอง แล้วก็ตรงข้างหลังตรงนี้จะมี diamond ตรงนี้ อันนี้คมชัดนะครับ diamond เนี่ยทำให้คอกีตาร์มีความแข็งแรงและก็ความสวยงาม ตัวนี้เป็นทรง Dreadnought ที่เป็นทรงมาตรฐานนะครับ เหมาะสำหรับคนที่หากีตาร์ Dreadnought ที่เป็น All Solid แล้วก็เสียงของไม้ของมะฮอกกานีตัวนี้นะครับ มีความพุ่งใสแต่ละโน้ตเคลียร์มาก ใครต้องการกีตาร์ที่เสียงคมแต่ละโน้ตมีความพุ่งนะครับ แล้วก็ไม่เบลอเข้าหากัน แล้วก็มีความหนาของเนื้อเบส ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ ส่วนของตัวที่ตกแต่งต่างๆนะเหมือนกับ All Solid รุ่น 31 ของเรานะครับ ที่เป็นใช้ inlay เป็น Snowflake Fingerboard จะเป็นลักษณะเป็นไม้ Ebony สีดำอย่างดีนะครับ ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตัวหมุดพิณเนี่ยก็จะเป็นกระดูก ส่วนการเดิน binding ต่างๆนะก็ตามที่เราเห็นในรูปที่ในเว็บของ Fonzo นะครับก็จะเป็นตัวที่เป็น fishbone ตรงนี้ ส่วนรุ่นนี้เองถ้าเป็นรุ่นของ All Solid นะ เราจะมาพร้อมกับกล่องกีตาร์อย่างดีเลยกล่องไม้ ซึ่งถ้าใครสนใจรุ่นนี้ก็สามารถสั่งจองได้ จะมีทั้งภาคไฟฟ้าแบบ Sonitone Sonitone ก็คือเป็นภาคไฟฟ้าที่เจาะข้างใน หรือว่าเป็น Fishman ฝังตรงนี้เป็นไม้ซีด้าก็ได้นะซีด้าก็จะให้เสียงที่พุ่งและดังนะครับ จะมีความกลมของเสียงมาก แล้วก็มีส่วนของ Cutaway ด้วย สามารถสั่งจองได้แต่ว่าตอนนี้ตัวอย่างมาแค่ตัวเดียว ซึ่งเป็นรีวิวคร่าวๆเบื้องต้นให้ทุกคนเห็นว่าตัว Dreadnought V31 หน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเค ถ้ารีวิวของจริงจะตามมาเร็วๆนี้ครับ ใครสนใจก็สามารถมาลองกีตาร์ V31S นะครับที่ร้าน Fonzo ได้เลยครับ